ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ราคา สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ
พี่บุ๋มรสหม่าล่าครับ
เฮ้ยอันนี้อุ้ยเป็นพริกอย่างนี้เลยเหรอ
คือพริกอะเคี้ยวเข้าไปอร่อยมาก ผมบอกให้เลยว่ารสนี้อร่อยจริงรสหม่าล่า มีพริกให้คุณเคี้ยวด้วย แล้วเผ็ดจี๊ดจ๊าดถึงใจนะ
แปลกมาก
ขอลองหน่อยมาล่าไม่เคยลอง
หม่าล่าอร่อย
กินพริกด้วยดิ
นี่นี่นี่อันนี้รสหม่าล่า
เหมือนมีเม็ดหม่าล่าให้เลยอ่ะ
ถึงใจจริง
อ๋อมันมีเม็ดพริก
แต่คุณพี่เรายังชอบรสจี๊ดจ๊าดสุดนะครับ
ว้าว
ไม่แปลกมาก
ทำถึงทำถึง
ก็ก็เปรี้ยวนิดนึงอ่ะ
คืออันไหนมาวะ
พี่พีชบอกว่าไม่ต้องส่งมาทางกูนะ
คืออันไหนมาวะ
สายตาของเขาคือบอกว่าไม่ต้องส่งมาถึงกูนะ
เออแต่รส
ไม่อยากได้แล้ว
จริงคือหลายหลายรสชาติคืออันเนี้ย
อันเนี้ยเนี้ยเนี้ย
ป้อนพี่พีชมีคนบอกป้อนพี่พีช
ไม่พี่พีชนะพี่พีช
พี่พีช
ถ้าพี่พีชไม่อยากกินพี่พีชต้องพูดไปเรื่อยๆเอาพี่พีชพูดไปว่ามันอร่อยขนาดไหนพี่พูดไปเรื่อย
อร่อยอร่อยมากเลย
ป้อนพี่พีชป้อนพี่พีช
เดี๋ยวขายมะขามเสร็จขออนุญาตเก็บที่นอนนะคะ
อันนี้รสอะไรอ่ะ
พนักงานไม่มีไม่มีแบบ
หลับกันหมด
ไม่มีแรงทำงาน
ไม่มีแรงทำงานเลย
ไอไอไอรสเนี้ยคือตอนที่เรารีวิวไอซูเปอร์เรนเจอร์ล่าสุดอะกามินก็นั่งกินจนหมดกระปุกเหมือนกันนะ ผมเนี่ยซัดไปสองกระปุกติดไม่ใช่ไม่ใช่อันอันรสน้ำผึ้งมะนาว
มะนาว
จี๊ดจ๊าดจริง หลายคนชอบอยู่นะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเยอะแค่ว่าผมจะพูดง่ายๆว่าคุณซื้อวันเนี้ยถูกกว่าที่คุณออกไปซื้อ
สามสิบหกบาทค่ะ
วันนี้ถูกวันนี้ถูกมากๆไม่วันนี้วันนี้เหลือเท่าไหร่
ขายทั้งหมดเป็นเซตค่ะ
เหลือ สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ
ได้กี่ชิ้น
หกชิ้น
หกชิ้น
ก็คือค่ะทุกรสเลยค่ะเหลือกระปุกละสามสิบหกบาท
แต่อันนี้อันนี้อร่อยมากคือถ้าซื้อเป็นเซตวันนี้ถูกสุดเนาะสิบเอ็ดชิ้น
อันนี้จึง
ใช่
อันนี้อร่อยมากสุดเลย
วันนี้สิบเอ็ด
ออเดอร์แล้วหนึ่ง
ได้มะขามแก้วสามค่ะ ได้ช็อกโกแลตที่เป็นมะขามสาม
คือตัวเม็ดมันอ่ะ มันหน้าตาเหมือนแต่ก่อนที่มันอยู่ในซองส้มๆที่มันเหมือนซองยา แล้วรสชาติมันคล้ายๆกันนะอร่อยนะอร่อยมากตัวนี้อร่อยมาก
จริงเหรอพี่พีช
เหลือชิ้นละยี่สิบเอ็ดบาท
จริงเหรอคะเออจริงใช่ไหม
รอบแรกอ่ะ
ๆเดี๋ยวกูหลับพูดขายนะมันยังโดนอีกเหรอ
เฮ้ยเอาจริงนะกูว่าขายเตียงเสร็จต้องเก็บเตียง
ง่วงเอาใช่ไหม
ง่วงทุกคน
มันนุ่มมันมันแบบ
มันสบายเกินปุ๊บมันไม่แบบเนี่ยเดี๋ยวเราพับโซฟามานั่งเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็คือเตียงมันดีมากคือผมจะบอกให้ว่าเตียงเนี้ยใครไม่เคยนอนเตียงแบบพูดตรงๆสบายๆอันเนี้ยคือราคามันเท่าเตียงที่แบบทั่วไปเลยอ่ะมันคุ้มมาก
นุ่มแบบดูดวิญญาณอะ
เตียงนี่คือแบบนอนแล้วสบายจริง ก็คือถ้าทำให้คุณอัดนอนแล้วขี้เกียจตื่นอะ
ที่รักลุกก่อน
แล้วราคาเป็นใจแล้วนวัตกรรมถึงด้วย
ให้สองพันกว่าบาทเองนะเตียงเนี้ย
ถูกมากถูกมาก พี่ผมว่าเรารีบลุกกันเถอะ
มาได้
ก่อนที่เราจะร่วง
มา
มามามาลุกกันเดี๋ยวร่วง
ลุกลุกลุกเดี๋ยวเอาอันบนออกมาก่อน
ไม่ไหวง่วงเลย จริงๆไม่ได้พูดเล่น
ใครไม่หลับจะหลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขายใหม่
หลังเลยเธอที่รักที่รักนี่หลังนี่นะ
เคยแอบกินขนม
ถ้าเรายังปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้อยู่นะ
เราจะไม่ได้ขายของแล้วค่ะ เพราะเขาจะนอนค่ะ
หลับและกลับมาไม่ได้
ไปกลับ
ดีนะชาลีจะได้หลับบ้างไม่งั้นฟุ้งซ่านเรื่องโรงเรียนทำที่นี่อีกสอน acting
มันเอาจริงแล้วล่ะ
นั่งนี่คนลองนั่งดูเลยไปหาเชือกฟางมัดด้วยเตียง
อันนี้ม้วนไม่ได้แล้วดิมันมันคลายตัวแล้วอ่ะ
ไอหมีใครทำร้ายเองพี่ซันจะเรียกมาหน่อยดิ
เม
ไม่เรียกจิ๊บจิ๊บจิ๊บเลย
ร้อนไงอ่ะ
เห็นหน้าแล้วแบบโอ้โหโจ๊กเกอร์อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเห็นหน้าอยากเห็นหลัง
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
หมีมานี่ไปมองนี่ก่อนหมีมานี่บ้างไอ้หมี
พี่หมี
เป็นแบบตัวหนึ่งของครอบครัว
พี่หมี
ชอบชอบไอ้หมีชอบ
อันนี้คือบอกเลยว่า มาสินค้านี้บอกเลยว่าขายดีทาปากแล้วดีทาแก้มก็ได้ แล้วก็มีมะขามเม็ดใหญ่ด้วยอย่าลืมเคี้ยวก็คืนมันดีๆล่ะ
มันคือสครับ มันคือสครับตัว
ตายเลย
มันเป็นเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้นะบัลลังก์นะบัลลังก์
อันนี้อันนี้ครับ
เนี่ยเออ
คราวที่แล้วมีสำลีไหม มีสำลีไหมครับ
ฟองน้ำเลย
นายไปมีเรื่อง
แล้วหมีถูเธอไปถูหน้า
ดูลูกสมุน
หน้าไปถูหน้า
เอ่อ พี
ซบ
พีทนายเป็นยังไงบ้างช่วงเนี้ย
ไอ้แก๊งนั้นมันหาเรื่องเรา
นายจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ดูหัวหน้าแก๊งเสื้อแดงนี่
ซบบอกให้ซบ
ตบเถอะไม่งั้นกลับไปโดนตีนาย
ถ้าพี่ไม่ซบบุกไม่กลับอาทิตย์หนึ่ง
เออ
พี่จะ ไม่กลับแล้วนะหลับตาตรงเคิร์ฟไปหลับตาไม่รู้เดี๋ยวว่าผิดผมอยู่
นี่ผมไม่ได้มีโอกาสนั่งนั่งข้างนักธุรกิจหมื่นล้าน เมื่อกี้คือการแสดงนะครับผม ส่วนต่อไปนี้ไม่ใช่การแสดงนะครับ
เอาขาย
ขายของมาขายของเออ
มา
เดี๋ยวกลายเป็นทุกคู่ไม่ได้จิ้นกูจิ้นกับพี่พีทแห่งปี
ก็อันนี้คราวที่แล้วมายังประทับใจอยู่เลยคืออันเนี้ยเอาไว้ทา
หอม
เอาไว้เช็ด
เช็ดจักรแล้
ใช่เช็ดอะไรที่ดำๆทุกอย่างได้เลย
เข่าข้อศอก
อะไรที่ดำ
ฝ่าเท้าคอ ซอกคออะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยซอกคอดำๆอ่ะพี่สปองนี่เขาใช้ได้ทุกอย่างจริงๆนะเพื่อนๆควรซื้อนะคะ
สปองใช้ได้ทุกอย่าง
ไออันเนี้ยผมจะบอกให้ โคตรหอม
อย่าเอาไปจิ้มขนมปังนะ
เนี่ย
รสชาติมันเหมือนขนมอะแต่คือมันกิน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ